ว้าว ออกดอกสวยมากเลยค่ะ เห็นออกดอกสวยแบบนี้นะคะ อดีตนี้ต้นโทรมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ SAENGDUEN Channel ค่ะ วันนี้นะคะ SAENGDUEN ก็มีเคล็ดลับที่จะทำให้ต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ต้นโทรมนะคะ เนื่องจากว่าออกดอกมาหลายช่อแล้วนะคะ ให้กลับมาออกดอกใหม่ ดอกสวยๆ ดอกโตๆ ให้เราได้ชมอีกครั้งนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่ต้นโทรมนะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะมาตัดฉับๆๆเลยนะคะ ให้เหลือแต่โคลนต้นนะคะสำหรับต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เราตัดออกไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ สามารถนำไปปลูกใหม่นำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เพราะว่าดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ ทนแห้งแล้งได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานำไปปลูกในพื้นที่ที่แสงแดดน้อยเนี่ย เขาจะไม่ค่อยออกดอกให้เราได้ชมนะคะ ทีนี้นะคะก็ตัดกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะสูตรเด็ดของเรานะคะ ก็คือผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ เทลงในน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็นมวัวด้วยนะคะ หนึ่งช้อนเหมือนกัน ผสมลงในน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ทีนี้นะคะ SAENGDUEN ก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็ใช้ภาชนะหรือว่าแก้วเล็กๆนะคะ ไปตักไปรดได้เลยนะคะ รดรดรดเลยค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ เพียงแค่อาทิตย์กว่าๆเองค่ะ ต้นก็สวยใบก็เขียวเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมนะคะสามารถใช้สูตรนี้นะคะ ไปใช้กับดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าดอกไม้ชนิดอื่นๆ หรือว่าพืชผักสวนครัวได้นะคะ เห็นไหมคะ รดไปรดมานะคะ ต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่SAENGDUENปลูกไว้นะคะ ก็กลับมาสวยฟูดอกใหญ่เหมือนปลูกใหม่เลยค่ะ แต่ความจริงไม่ได้ปลูกใหม่เลยนะคะ ก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้เหลือแต่โคลนต้นนะคะ ท่านผู้ชมสามารถนำเคล็ดลับดีๆนี้นะคะ ไปปรับใช้ที่บ้านได้นะคะ เมื่อท่านชมคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องSAENGDUEN Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ